เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะเตปะตะเน มิคะทาเย ตัตตะระโข ภะคะวา ปัญจะคังคิเย ภิกขูอามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อัตตา ปัพพะชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยคี หิโนคัมโม โปถุชะนิโก อะนะริโย อะนันตะสันนิโต โยจายังอัตตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนันทะสันหิโต เอเตเต ภิกขะเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคะ เตนะ อภิสัมพุทธา จักขุงกรณียายะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กะตะมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธา จักขุงกรณียายะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏ อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุงกรณียายะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรัณัมปิทุกขัง โสกะปะโสกปะริเทวะทุกขโมนะ ทุกขโมมะนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะระภติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานักขันธา ทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขะ ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทราคะสหคตาตันตรักตันตราภินันทินี เสยยะทีตัง กามาตัณหาภวตัณหา ภิภวตัณหาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัน ตัณหายะอะเสสวิ ราคะ นิโรโธจาโคปฏินัสสันโค มุตติอนาระโย อิทังโขปนะ ภิกขโวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัฏฐคิโกมัคโค เสยยะทีตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปะริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะปะหา ตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุ ทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกข นิโรโธอริยสัจจังสัญชิกาตันพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัญชิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิ ทังปะทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสสุนเตสุธัมเมสุจุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจุ จะเตจะตูสุอริยสัญเจสุ เอวันติปริวัฏทังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณ ทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวานัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาละเกสพรัมมเก สัสสะมะนะพรัมมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิญญา อภิสัมพุทโธปัญจ ยาสิ ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจะ จะตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปะริวันตัง ทวาทสาการังยะถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อะทาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมามะเกสพัมมะเกสัสสะมณพรัมมนิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภินอภิสัมพุท โธปัญจยาสิ ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุตตปาทิ อะกุมปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินัตนัตถิธานิปันนัภโวติ อิทวะโวจะภควา อัฏฐมานาปัญจวัคคียาภี ภิกขุภาภาวะ ภาภควโตภาสิตังอภินันทุง อัสมิจจะปนาเวยาการนัสสันมิง ยา ยัญญมาเน อายันสมโตโกธัญญัสสะวิระชังวี ตะมะรัง ธัมมจักขุงอุทาอุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพังตังนิโรธธัม มันติ ปวัตติเตจะภควันตาธัมมจักเกกุมมาเทวะสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควันตาภาราณสิยัง อิสสิปะเต เนมิขเทเยอนุตตรังธัมมจักกังปะวันติตัง อัปปะวัตวันติยังสมะเนนวาธัมมะเน นวาเทเวเทเวนวามาเรนวาพัม มุนาวาเกจะเกนะจิวา โลกัสมินติกุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวาสันทมนุสสาเวสุจตุมหาราชิกาทิจตุมหา ราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสันทมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธสุตวา ตุสิตาเทวาสันทามนุสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนางเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตตีเทวาสันทมนุสาเวสุงปรมิตวสวัตตีนังเทวาสันทัสสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุงเอตัมภควันตาภาราณสิยัง อิสิปะตะเนมิ มิคะเทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวันติตัง อัปปติวันติยังสมะเนนวาธัมมะเนธัมมะเนนวาเทเวนวามาเรนวาธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะ มุหุเตนะ ยาวาพรัมมโลกาสันโธอัป พุทธันชันจิอะยัมจะทะสะสะหัสสีโลกาธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอุปะ อัปปมาโนจะโอโร โอราโรโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะถะโขภควาอุอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะตะโกโกธัญโยอัญญาสิวะตะโกโกธัญโยติอิติหิอังอายัสสะมะโตโกธัญญัสสะอัญญาโกธัญโยเตวะนามังอโหสี อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัสสาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปาสิโกโอปนยิโกปาจาตังเวทิตา โพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสมีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิธรรมจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปะหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวะมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสังโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปุโตภควันตุเม สิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สัตกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวามนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทมาปัทวาสัพเพทุกขาวูปสะเมตุเต สัตกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริหาหูปสะมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสะเมตุเตกัต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสะเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัสสาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปาสิโกโอปนยิโกปาจาตังเวพิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิธรรมจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปะหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวะมังสโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกิจจังเทโวเยสังโกปัญชังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาลิปุตังภควันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทัก ทะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สัตกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวามนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุ ปัทวาสัพเพทุกขาวูปสะเมตุเตสัตกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริหาหูปสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสะเมตุเตสัตกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสะเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัม พุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส มาสารติสัสสาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปาสิโกโอปนยิโกปาจาตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิธรรมจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปะหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวัง โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันทุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสธิกิจจิ เทโวเยสังโกปัจชังทิ ทัสมิงนิกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปุตโตภควันตุเมสิทธิราพังชชนานักเยมณีจินดาปิยังจะ ธะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทเทเตชโน ชะ เชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสะเมตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริหาหูปัสสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพายพยาวูปะสะเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมตุเต